เอาละครับ สวัสดีครับผมเอกฟรีดอมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Sword Art Online Fatal Bullet นะครับผม วันนี้เรามากับภาษาไทยนะครับผม เป็นไง เกมแบบตั้งหลายปีแล้วอ่ะ คือมีคนทำ mod ไทยมาให้เล่นน่ะ ผมแบบโคตรภูมิใจเลยแม่งแบบ เฮ้ย กูแบบได้ดูเรื่องมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย นี่ครับทำจาก mod ไทยเกมนี้แจกฟรีจัดทำโดยไม่เมาไม่แปรผมไปหาโหลดกันได้นะครับ หรือว่าจะโหลดตามลิงก์ด้านล่างผมได้เลยนะ ขอบคุณเพจนี้นะครับไม่เมาไม่แปรผม โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปแนะนำ skill เริ่มต้นกันผมจะบอกว่าขอบคุณ 2 คนนี้ก่อนนะผม นี่ฮะ คุณอีวายครับผม ที่ donate มาให้ผม 349 บาท ผมขอบคุณมากนะผมแบบมีกำลังใจในการทำช่องมากเลยนะเนี่ย ไม่เคยมีใครให้ผมมากขนาดนี้นะตั้งแต่ผมทำช่องมา 50 บาทต่อเดือนอย่างเงี้ยอ่ะ40 บาทในการ Super Chat มาก็มีนะครับผมนี่ฮะแต่ว่านี่ครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้มา 349ครับผมขอบคุณมากครับคุณอีวานครับผม แล้วก็นี่ครับสมาชิกที่อยู่ในช่องผมนานที่สุดมาประมาณ 20 เดือนแล้วซอยอาร์ครับผมนี่ไง50 บาทต่อเดือนเป็นปีๆผมตอนนี้เขาจะกลายเป็นนี่นะจากแองเจลิงจะกลายเป็นราชาโปลิงในตอนเนี้ยเพราะ2 ปีจะได้เป็นราชาโปลิงนะมึง โอเคผม วันนี้เราไปเริ่มต้นทำคลิปเกี่ยวกับผู้เริ่มต้นดีกว่านะ วันนี้อาจจะเป็นภาษาไทยนะใครที่งงๆก็ขออภัยด้วยนะครับผมไป จริงๆเกมเนี่ยผมทำตั้งแต่2 เดือนที่แล้วนะพอดีว่าไม่รู้ไปขึ้น feed อะไรหรือเปล่านะคนทักมาในแชทใน ช่องแชทคือตอบถามผมมาเยอะมากเลยว่าพี่ครับควรจะเริ่มต้นอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมก็เฮ้ยเกมนี้กูเลิกไป2 เดือนเลยนี่หว่าชิบหายแล้วทำไงดีวะผมก็ต้องกลับไปเล่นใหม่ครับผมแล้วกลับไปเล่นใหม่เจอ mod ไทยก็อยากเล่นกว่าเดิมครับผมคือเกมเนี้ยเราไม่ต้องสนใจในการจบเกมครับผมสนใจการเล่นเนื้อเรื่องดีกว่าไอเกมจบ ending bad ending ช่างมันครับเล่นแบบ DLC ดีกว่า DLC แม่งมันกว่าเยอะ โอเคครับผม นี่ครับ skill ที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่แรกๆเลยนะ ผมจะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับผมเกมนี้ผมบอกเลยว่า skill เยอะมากครับผมช่วงคุณที่คุณเห็นผมมี skill ขนาดเนี้ยผมบอกเลยนะ ผมยังมาไม่สุดนะผมยังมีอีกเยอะ ไอพวก skill เห็นว่า skill ดาบ skill ตรงเนี้ยคือได้มาจาก quest DLC นะผมได้มาจากพวกทำ quest ของตัวละครพวก UGO พวกอาริสเนี่ยเห็นไหมมันจะมีดาบ skill แปลกๆโผล่ขึ้นมาเห็นไหม skill พวกเนี้ย เนี่ย ก็ใครได้สายดาบก็ไปไล่ทำ quest ดูกันได้นะผมไล่ quest เอา quest พวกตัวละครเนี่ยนะครับผมให้มาส่วนใหญ่จะมีจาก DLC นะฮะผมแล้วก็ skill พวกเนี้ย ไอ้นี่อีกไอ้ที่ผมบอกเนี่ย ผมเน้นย้ำเน้นอีกเนี่ย skill ลดเกราะลดโจมตีเนี่ย ก็ได้จาก quest DLC ครับผมไอ้ quest เกี่ยวกับพวกด่านหิมะเนี่ยผมก็ได้มาผมบอกเลยนะช่วงหลังๆที่ผมเคยเล่นมานะ แม่งมี skill ห้ามยิงด้วย <laughs> โคตรโกงเลยผมเห็นแล้วแหละ ถ้าใครเล่นไปนานๆเนี่ยก็รู้เองอะว่ามันไม่ได้จบสิ้นแค่นี้แหละครับผมเกมเนี้ย มันมีให้ทำอะไรเยอะโอเคครับผม skill นะที่จำเป็นที่แบบผมแนะนำนะไม่ได้เหมารวมคนอื่นนะแต่อันนี้เป็น skill ที่ผมแนะนำนะก็คือใครอยากจะเอาตามผมก็ได้นะหรือว่าจะเอาไปเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำว่าเป็น skill นี้เลยครับผม skill support ที่เราควรจะมีนะอันแรกเลยนี่กระสุนเพิ่มพลังโจมตีไหมนี่คือเวลาเรายิงลงพื้นนะมันจะ buff เป็นแบบเป็นกลมๆใหญ่ๆอ่ะเนี่ย buff โจมตีอันนี้ buff ป้องกันครับผม อันนี้คือขั้นสุดหรือยังวะขั้น4ผมก็จำไม่ได้กัน4น่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ยใช้แต้ม SP เยอะมากเลยเนี่ยฮะ เอาอันนี้ครับผมช่วงแรกจะมีแค่ขั้น1นะก็ไปใช้กันได้นะผมเนี่ยมันต้องใช้ค่า int 19นะเห็นนะสังเกต int สำคัญนะเกมนี้อย่าคิดว่า int ไม่สำคัญนะครับผมเนี่ย int แล้วก็ skill นี้ครับผมไอกระสุนสังหารพิเศษไอเนี่ยกระสุนพิษสังหารอันเนี้ยมันต้อง ผมจริงๆนะผมอยากจะช่วงแรกพวกคุณคงไม่มีอ่ะ แต่แนะนำว่าช่วงแรกให้เอานี้ดีกว่าครับผมกระสุนทะลวงเกราะเนี่ย ยิงกระสุนแล้วมันพอยิงไปปั๊บศัตรูอ่ะพลังป้องกันจะลดลงครับผม พอศัตรูพลังป้องกันลดลงแล้วก็ยิงแรงขึ้นครับอันนี้จะลดพลังโจมตีครับผมแต่ผมแนะนำว่าเอาแค่นี้พอครับ สำหรับคนที่แบบมาเล่นช่วงแรกนะนี่ครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ เพิ่มพลัง ป้องกันครับผมเนี่ย สองอันนี้จำเป็นมากเลยช่วงแรกๆคือใช้บ่อยสุดๆเลยผมขอแค่เนี้ย1กับ2อันแรกๆเลยแล้วก็สำคัญอีกอันหนึ่งคือนี่ฮะกระสุนทะลวงเกราะเนี่ย ลดพลังโจมตีช่วงแรกๆผมใช้บ่อยมากเลยแต่ถ้าใครมี DLC นะครับผมถ้าใครมี DLC อ่ะ เห็นไหมปกติจะมีแบบลดพลังโจมตีลดป้องกันใช่ไหมถ้าใครมี DLC และทำ quest ไปเรื่อยอ่ะมันจะมีตัวนี้มาผมกระสุนพิษสังหารอันนี้ได้อันนี้คือแบบว่าลดทั้งโจมตีลดทั้งเกราะในเวลาเดียวกันนะโคตรดีเลยเนี่ยผมใช้บ่อยสุดๆเลยไอ้ skill เนี่ย คือเนี่ยที่ผมบอกไปก็คือแนะนำเลยเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันลดเกราะศัตรูและพลังโจมตีถ้าไม่มีก็เอาลดเกราะอย่างเดียวพอครับผมแนะนำสามอันนี้ใช้บ่อยสุด แล้วก็ skill ที่อันนึงก็จำเป็นก็คือนี่ฮะ stun ครับผมกระสุน stun ยิงไปพวกศัตรู stun ไอ้พวกบินบินน่ะไอ้พวกกันดั้มที่มันบินได้โดนประมาณ2เม็ดมั้ง2เม็ดแล้วร่วงลงมาช็อตเลยครับผม ถ้า แรงๆหน่อยก็ดอกเดียวแต่ถ้าเกิดไม่ค่อยแรงก็ประมาณ2ดอกมันก็ร่วงแล้วครับผมร่วงมาให้เราซัดยาวๆเลยครับผม อุปกรณ์ช่วงแรกระเบิดที่ควรจะมีนะผมเนี่ย เพิ่ม HP มันจะเพิ่ม HP ให้เราเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย แล้วก็เนี่ยอันนี้ก็คือแบบการ stun อะไรพวกนี้แต่ผมแนะนำว่าให้เอาเพิ่ม HP ดีกว่าพอใช้ไปเรื่อยๆมันก็เป็นขั้น2ได้ครับเห็นป่ะ ใช้ DEX กับ INT เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ระเบิดสำคัญสำคัญนะผมนี่ flashbang เลย เวลาเจอคนอ่ะคนมันชอบ มันเจอ flashbang ปุ๊บมันจะ stun ครับผมแล้วก็พอมัน stun ปุ๊บเรารีบวิ่งเข้าไปใส่เลยครับเนี่ยใช้ flashbang บ่อยสุดเลยแล้วเวลาเราเจอหุ่นยนต์อะไรพวกเนี้ย นี่ครับ กับดัก stun ครับผมแนะนำว่า stun ก็ดีนะ อันนี้คือที่ผมแนะนำนะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับผมผ้าคลุมป้องกัน AR อันนี้คือแบบเวลาศัตรูยิงมามันป้องกันได้นะครับแต่ว่าบางอันก็ป้องกันไม่ได้อย่างปืนเลเซอร์อย่างเงี้ยก็กันไม่ได้นะพวกปืนใหญ่ที่มันยิงแล้วระเบิดก็ป้องกันไม่ได้เหมือนกันนะมันจะป้องกันได้พวกแบบปืนกลอะไรเงี้ย คุณเคยเจอพวก monster ที่เป็นแบบ พวก class S ไปพวกตัวขาวหัวดำไปพวกนั้นยิงแม่นมากนะแล้วยิง extreme mode นะแม่งโคตรโหดเลยผมแนะนำใน skill เนี่ย ดีมากเลยก็เดี๋ยววันนี้ผมมาใช้ skill ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ อันนี้ ผมลืมไปกระสุนระเบิดอันนี้ก็สำคัญนะครับผมกระสุนระเบิด คือ sniper อ่ะเวลาเจอ Behemoth ไอ้พวกรถถังที่มันยิงเอื่อยๆผมบอกเลย sniper ปราบดีมากยิงใต้ท้องมันให้ระเบิดครับผมแล้วผมบอกเลยถ้าคินะถ้าปืนโหดๆนะเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับผม แล้วถ้าใครอยากจะให้มันเดินไวๆผมแนะนำว่าให้เอา skill นี้ครับผมมันทำให้เราแบบ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ครับผมมันต้องใช้ค่า AGI ไงดูดิแค่ขั้น3แม่งใช้ AGI 106อ่ะและขั้น4ดูดิ AGI 206 ซึ่ง status ผมจะไม่พอเอาไงตอนนี้ผมเลเวล220ไม่พอแน่ๆครับดูดิผมอัพอย่างนี้ <laughs> ไม่พอครับผมแล้วก็ถ้าใครถามว่าพี่ SP พี่หามาจากไหนก็นี่เลยครับ แนะนำว่าไปตรงนี้เลยฮะ SP พี่หามาจากไหนใช่ไหม หาจากนี่ครับล็อบบี้ครับผมอันนี้ผมก็บอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่อยากทำ True Ending นะทำ quest ให้หมดนะครับไอ้คุยไอ้เหลืองๆเนี่ยเขียวๆเนี่ยคุยให้หมดด้วยนะทั้งหมดคีโตะทั้งอะไรสารพัดเลยเดี๋ยวเอาฟาร์มให้กุญแจมานะผมอันนี้เสริมให้สำหรับคนที่อยากทำ True Ending นะ ไม่ใช่ว่าหัวใจครบทุกตัวแล้วจะผ่านเสมอไปนะผมไม่ใช่นะผม <laughs> เนี่ยใช่ว่า4แล้วจะได้ True Ending เสมอไปนะมันต้องไปทำ quest อะไรให้หมดในพวกเสื้อผ้าโหทำเยอะโอเคครับผมมา
貴重品が多いので、
SP นะผมเนี่ยหาจากที่นี่ครับผมสังเกตป่ะ
よく考えてくださいね。
20 SP ใช้อะไรบ้าง เห็นป่ะ เหรียญโจมตีผมมีอยู่ 53 อัน เหรียญสนับสนุนผมมีอยู่ 30 อัน ใครเดินผ่านกูเนี่ย เหรียญอาวุธ 15 เห็นป่ะ 15 30 15 คุณจะแลกได้ 20 SP ครับผม มันมีอันนึง 40 40ยังไงวะ นี่ 40 อันนี้ใช้ 30 60 30 เห็นป่ะ มันใช้แบบ 2 เท่าก็คือเราได้ 40 ถ้าใครไม่อยากได้ ไม่อยากแลกทีละ 20 ก็มาแลก 40 เอาละกันนะครับผม นี่ ถามว่าพี่หมัดพี่หาจากไหน ไอ้คะแนนเหรียญโจมตีเนี่ย ได้จากการ kill player ครับผม ไอ้พวก player ที่อยู่ตาม map เราไป kill พวกเขาครับผม ไอเหรียญสนับสนุนนี่ไม่ต้องพูดเลยครับ ได้จาก skill ไหน skill ที่เรา support เพื่อนนี่แหละ <laughs> แล้วก็ไอ้พวกเหรียญอาวุธนี่ก็คือแบบรู้สึกว่าจะได้ตอนที่เรา kill monster เยอะ3ตัวขึ้นไป 2 ตัวขึ้นไปมันก็ได้ครับ แต่ไอเหรียญโจมตีผมบอกเลยว่าได้ยากมาก เพราะว่า มันต้องไป kill คนไงแล้วคนมันน้อยอ่ะมันเลยได้ช้าหน่อยครับผม โอเคมาเดี๋ยวผมไปเล่นที่ดูแล้วกันว่าผมใช้ skill อะไรบ้างนะครับผมก็อย่างที่เห็นไปนะ เอามาอันนี้ครับผม นี่ครับ ปั๊บ ปั๊บปั๊บนี่เห็นนะปั๊บสองปั๊บนี่ปั๊บตัวเองขา นี่ อันนี้หลบครับผม skill ที่สี่เนี่ยอาจจะได้ตอนที่เราจบรอบแรกแล้วมึง มาดูกัน ผมเป็นปืนหน่อย ปืนนี่มันระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเบาหน่อย damage เบากว่าไอ้อานินจานิดนึง แม่งไอ้กระสุนหมดโคตรไวเลยมันเร็วมาก มันไม่ auto หรอผมวะ เออ โอเคมาเดี๋ยวผมไปพาไปจัดการไอ้บอสตัวนี้ให้ดูนะครับผม เฮ้ยมันเป็นภาษาไทยหมดเลยว่ะ เก็บเรียบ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  นี่ฮะ ผมกด ปั๊บเนี่ยปืนเป็นสีม่วงแล้ว เห็นบอสเห็นบอสไหมฮะผมกดก่อนปั๊บนั่งปั๊บเล็งบอสลดเกาะลดโจมตีปั้งเห็นนะแล้วเรายิงหน้ามัน ผมอันนี้กัดเอาโล่กันเรียบร้อยแล้ว เนี่ยโล่กันนะไอ้พวกโดนมันยิงเราไม่ได้ครับผมมันติดโล่อยู่ ปืนมันไม่แรงอ่ะโอ้ยปืนเบาเหลือเกิน เรียบร้อยครับบอสถ้าเป็น AR นินจานะไม่ถึงตัวบอกเลย แต่ผมจะเอา sniper ไงประเด็นน่ะ มันผมพาไปล่าไปให้มอสดูแล้วกันนะครับผมนี่ป่าวะไม่ใช่ นี่อยู่นี่ ส่วนลึกป่าวะนี่โอเคโอ้โห แล้วงงไง ไอ้ปืนเนี่ยปืนผมใส่อยู่ผมก็ได้จากเบฮิมอสมานะ ป่ะเดี๋ยวแล้วผมยิงให้ดูแล้วกันนะว่าเล่นยังไงกับไอ้ตัวนี้นะครับผม buff ก่อน จะไหววะเนี่ยเพราะว่ายูจีโอกับอาริสมันแพ้ทางไอ้พวกเบฮิมอสด้วย อันนี้ Extreme Mode ด้วยนะครับผม มา มาแล้ว เนี่ยรอก่อน ปังไม่โดนเว้ยต้องรอจังหวะครับผมมันนึง ลืมรถเกาะมันนี่รถเกาะนะครับผม รถเกาะรถโจมเฮ้ยออกก่อนอย่าขวางกู นี่ มันไปแล้วผม กดอะไรตรงนี้วะเนี่ยไม่ใช่ นี่ จะรอจังหวะมันยิงพื้นนะปึ้งให้มันระเบิดดู damage มีขั้นหนึ่งขั้นสองนะฮะ แม่งสุดแม่งสุด แม่งสุด แม่งสุดไม่ขี้ อย่าขวางสินี่ไง300,000ไปดิ ถ้าปืนโหดกว่านี้นะเป็นล้านบอกเลย รอก่อนรอก่อนรอจังหวะก่อน นี่ไง200,000ไปสิ รอจังหวะผมยิงให้มันระเบิดข้างล่างนี่ไงมันแพ้จุดระเบิดน็อกไปอีก ไอ้พวก เบฮิมอสไม่โดนชิบหาย ปังไม่โดนได้ไงวะ ปัง700,000เอาดิเอาดิเอาดิ แม่งเอ้ยเกลียดท่านี้ว่ะ ปังไม่โดน ไปแล้วสวนสวนสวนวิ่งกลับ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  ปัง500,000ไปดี500,000ไปดี ปัง200,000ลืมรถเกาะ เกาะแม่งหมดตัววะ ยังไม่หมดนี่หว่าโอเคยังไม่หมด ปัง ยิงพื้นให้มันระเบิดไม่โดน ตายจะตายจะตายละ ปังเรียบร้อยครับโอ้โหอย่างโหด <laughs> ปืน ได้อะไรมาเอ่ย อุปกรณ์ต้องไปประเมินหน่อยวะเนี่ยโอ้โห โอเคผมวันนี้ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดซับล่ะ